หัวใจยังยืนหยัด แม้ร่างจะบอบช้ำ กลางป่าเขาชายแดนไทยกัมพูชา ที่เนิน 481 ช่องบก ไม่ใช่แค่แนวเขตประเทศที่ถูกพิทักษ์ แต่คือแนวหัวใจของชายชาติทหารสามนาย ที่ยืนหยัดท่ามกลางเสียงระเบิด และเงียบสงัดของป่า หนึ่งในนั้นคือพลทหารธนพัฒน์หุยวัน ผู้สมัครใจเข้ารับใช้ชาติด้วยหัวใจกล้าแกร่ง วันเกิดเหตุ เขากำลังลาดตระเวนผ่านบริเวณต้นพญาสัตบรรณและเหยียบกับระเบิดพลาสติก ที่สายตาทหารช่างยังไม่ทันจับได้ ทันทีที่ระเบิดดังสนั่น เขารู้สึกได้ถึงความร้อนแรงแผ่ลามที่ขา ภาพที่เห็นคือขาซ้ายที่ขาดไปต่อหน้าต่อตา แต่เขายังมีสติ พยายามปลุกเพื่อนที่สลบข้างๆ ให้ช่วยลากตัวเองออกจากจุดอันตราย ไม่ใช่แค่ร่างกายที่บอบช้ำ หากแต่หัวใจยังสู้ เขาเล่าด้วยรอยยิ้มว่า ตอนนั้นบอกตัวเองว่า หมดแล้ว อนาคต แต่ไม่เป็นไร ผมสมัครใจมา ผมสละได้เพื่อแผ่นดิน คำพูดสั้นๆ แต่เปี่ยมด้วยเกียรติของชายหนุ่ม ผู้เสียขา แต่ไม่เคยเสียหัวใจความเป็นนักรบ ด้านสอปฏิพัฒน์ศรีลาศักดิ์และพลทหารณัฐวุฒิศรีเข้ม ที่อยู่ในเหตุการณ์เดียวกัน แม้จะถูกแรงอัดจนสลบ แต่กลับฟื้นได้อย่างอัศจรรย์ ทั้งคู่ต่างเชื่อในสิ่งยึดเหนี่ยว ที่ช่วยรักษาชีวิตไว้ สอปฏิพัฒน์เล่าว่า ผมห้อยตะกรุดหลวงพ่อสุพัฒน์มาตั้งแต่ลงใต้ รอดมาแล้วจากรถพังทั้งคัน ครั้งนี้ก็อีกครั้ง ผมเชื่อว่าไม่ใช่แค่โชค แต่เป็นพลังใจ ขณะที่พลทหารณัฐวุฒิเผยว่า ก่อนเหตุการณ์ไม่กี่ชั่วโมง ผมได้รับเหรียญสรรพวิชาพหูมารจากหลวงปู่ศิลา ท่านแม่ทัพให้ไว้เป็นขวัญกำลังใจ มันทำให้ผมเชื่อว่า ไม่ว่าอะไรก็ผ่านไปได้ ถ้าใจเราไม่แพ้ ในสมรภูมิที่เงียบงัน เสียงระเบิดเพียงวูบเดียว สามารถเปลี่ยนชีวิต แต่ไม่สามารถเปลี่ยนหัวใจของผู้ที่อุทิศตนเพื่อชาติ แม้ขาจะขาด แต่หัวใจไม่เคยหยุดยืนตรง เคารพธงชาติไทย เรื่องนี้จึงไม่ได้มีแต่ความเจ็บปวด แต่มันบอกเล่าความกล้า ความรักในแผ่นดิน และความหมายของคำว่าทหารได้ชัดเจนกว่าคำใดในโลก